นะ จัดไปเดี๋ยวแรกแห้งมัน ไปเลย ที่ออกให้ครับ ไปเลยบังคับ มา ไปไป ไป สิบ่ได้อยู่ซอยกันเจ้ บ่ได้อยู่รอกรุ่นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกได้โยปลูกได้ไปแล้วบัด ไป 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 ไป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  ไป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  สบาย ผ่าน สี่ตัน เห็นจะได้ เรียบร้อยครับเที่ยวแรก มันตุ้ยมันตุ้ย ตุ้ยตุ้ย หมดแล้วครับ ตุ้ยเลย ไป